สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม pointblank กันหน่อย มีมีด rare มาให้ดู
ว้าว
มีดนี้ชื่อว่า Aitor Oso Negro อืมเฉาะซะหน่อย คือตอนอัดคลิปเนี่ย อัดแบบกระทันหันครับ ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดให้ดู ขออภัย แต่ถ้าฟันเนี่ย มันก็อันเดียวกับไอ้ machete เลยเปียบเลย stat ก็เท่ากันครับ แอดดูมาละ ก็พูดง่ายๆครับ มีดย้อมแมว แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่มีดนี้เท่ดีครับ อืม สุดยอดเลยเพื่อน ตอนที่เล่นอยู่นี่คนน้อยเหลือเกิน มันอาจจะไม่นัวเท่าไหร่ เอาเป็นว่าดู skin มีดก็พอเนอะ
Okay.
มีด rare มัน rare เพราะอะไรครับ มัน rare เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นนี่แหละ ไม่ค่อยเห็นในร้านค้าเอามาขาย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ แทบไม่เห็นเลยครับ ตอนนี้ที่เห็นก็เซเบอร์ครับ เกลือนชิป อืมเฉาะซะหน่อย เจอแต่เซเบอร์ครับ ไปไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> มันเป็นมีดดีเนาะ มันไม่ใช่มีด เป็นดาบเลย ถ้าเล่นไม่ค่อยเซียนนี่ก็สู้ไม่ไหวนะ เซเบอร์ เจอคนเซียนๆเข้าไปนี่ ฟันโชะโชะโชะอืมเฉาะซะหน่อย ก็เท่ดี แล้วมองไปมองมาก็คล้ายๆไอ้มีดของเคาน์เตอร์สไตล์นะ อย่างนี้เลย อืม อันนี้แอดเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยนะ ไอ้มีดตัวนี้ แต่ว่ามีดมันออกมานานแล้วแหละ หลายปีแล้ว เคยเห็นคนใช้อยู่ครับ อันนี้มาลองเล่นเอง มันก็คือมาเชเต้นี่แหละ <laughs> เหมือนทุกอย่างอะถ้ามันเปลี่ยนท่าฟันนี่จะดีมากเลย คือตัวมีดอะเท่ครับ คนน้อยเหลือเกิน ตอนเล่นคือช่วงดึกละ คนหลับหมดแล้ว นี่ เหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือแต่ดาบคาตาน่าเนี่ยเหรอ อุ้ย เอื้อ เอาเรียบร้อยครับจบข่าว <laughs>